อ้นศิลปะบอนไซอีสาน Channel สิพาพี่น้องมารับชม บอนไซต้นมะขามเทศรวมร่างเด้อพี่น้องเด้อ บอนไซต้นมะขามเทศรวมร่างชุดนี้ก็ เป็นลายมือของอ้นศิลปะได้ดัดไว้เด้อพี่น้องเด้อหรือปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อ การดูแลต้นมะขามเทศเราก็ดูแลบ่ยากครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายครับผม นี่ แต่ก่อนอยู่นี่ก็มีหลายต้นอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็ มีต้นที่ตายไปนำนะพี่น้อง นี่ แต่ก่อนผมก็ได้ปลูกอยู่นี่ประมาณเอ่อสี่ห้าต้นกระถางนี่ แต่ว่าเหลือสองต้นที่รอดตายมาได้ นี่ แล้วก็กระถางนี่ก็ น่าจะมีสามต้นก็เหลือเบิดซุต้นพี่น้องเด้อ รอดเบิดซุต้นกระถางนี่ พี่น้องก็ลองไปปลูกไว้ถ้าเบิ่งเล่นเด้อพี่น้องเด้อไว้ถ้าเชยชมก็ได้ครับผม หรือปลูกไว้ถ้าไปต่อยอดก็ได้ครับผมพี่น้อง หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์ กับพี่น้องบ่น้อยก็หลายพี่น้องเนาะ ขอบคุณการติดตามรับชมครับพี่น้อง สวัสดีครับ